เคาะลูกตะกระจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นข่าวที่แฟนผีนั้นแอบมีลุ้นหรือเปล่านะครับหลังจากที่ล่าสุดนั้นวิคตอร์ โยเคเรสนั้นก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะครับรู้สึกประทับใจตอบรูเบน อโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับยกสไตล์การเล่นของโค้ชชาวโปรตุเกสเหมาะกับตนที่สุดนะครับหลังจากที่เคยร่วมงานที่สปอร์ติ้งลิสบอนพร้อมกับคว้าแชมป์ลีกครั้งประวัติศาสตร์ในรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีด้วยกันนะครับวิคตอร์ โยเคเรสนะครับหัวหอกทีมชาติสวีเดนนะครับก็มีการกล่าวยกย่องความยอดเยี่ยมของกุนซืออย่างรูเบน อโมริมนะครับสมัยที่ทั้งคู่นั้นก็เคยร่วมงานกันที่สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับพร้อมสไตล์การเล่นที่บอกว่าเหมาะกับตนนะครับและก็เป็นแนวทางของการทำทีมของชาวนายใหญ่ชาวโปรตุเกสนั่นเองนะครับโยเคเลสนะครับซึ่งปัจจุบันก็เตรียมที่จะแยกทางกับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วนะครับโดยที่มีจุดเป้าหมายนั้นก็คือใจการย้ายไปที่อาร์เซนอลนะครับซึ่งในช่วงสัปดาห์ขออภัยครับก็คือการย้ายไปอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับสร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นในยุคของรูเบน อโมริมที่คุมทัพสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับและทำให้เขากลายเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรปณขณะนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวตัวตัวเขาเองก็ได้มีการเปิดเผยกับสื่อทางฝรั่งเศสนะครับในเรื่องของการร่วมงานกับรูเบน อโมริมไว้ว่าเราคว้าแชมป์ลีกด้วยกันถึงสองปีติดต่อกันซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีมันเป็นความสำเร็จที่น่าเหลือเชื่อมากๆและแน่นอนรูเบน อโมริมมีบทบาทสำคัญสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นนอกจากนี้นะครับตัวของโยเคเลสนั้นก็ได้มีการชื่นชมเรื่องของระบบของอโมริมนะครับว่าแล้วก็ที่บอกว่าเหมาะเจาะนะครับแล้วก็เหมาะกับกับสไตล์ของตนเองอย่างมากๆมายเลยนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าจะกล่าวขอบคุณเขายังไงสไตล์การเล่นของเขาภายใต้การคุมทีมนั้นของอ่านั้นนั้นก็ก็เหมาะกับผมเหลือเกินนั่นเองมากๆแล้วก็ตัวเขาอ่าแล้วก็ต้องบอกว่าตัวเขาเองก็ค่อนข้างที่จะอ่าเขาเรียกว่าอ่ารู้สึกดีนะครับผมในการเล่นให้กับอ่าอโมริมในสไตล์การเล่นในแผน สี่ สอง อา สี่ สาม หนึ่ง อา สอง หนึ่ง นั่นเองนะครับขณะเดียวกันดาวยิงชาวสวีดิชนะครับก็รู้สึกช็อกมากๆที่อโมริมนั้นตัดสินใจแยกทางกับสปอร์ติ้งลิสบอนในช่วงกลางซีซั่นที่ผ่านมานะครับแล้วก็มารับงานที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับมันช็อกมากมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเรื่องนี้กับผมได้เห็นผู้จัดการทีมอำลาในช่วงกลางซีซั่นทั้งๆที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆแต่ผมก็เข้าใจในการตัดสินใจของเขานั่นเองนะครับก็ส่วนมากแล้วก็จะเป็นการพูดหยอดคำหวานนะครับแต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงในการ comeback กลับมาร่วมงานแต่อย่างใดของวิคตอร์ โยเคเลสนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้นก็ดูเหมือนว่าใกล้ที่จะได้ย้ายเต็มทนแล้วนะครับหลังจากที่ค่อนข้างจะมีปัญหากับทางฝั่งของประธานสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยก็มีการยอมจ่ายนะครับค่าฉีกสัญญาอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลนั้นก็จะเข้าวินในเรื่องนี้นั่นเองนะครับดังนั้นรอดูว่าสุดท้ายแล้ววิคตอร์ โยเคเรสจะได้ comeback กลับมายังพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหรือไม่หลังจากที่เคยเป็นดาวรุ่งของไบรตันมาแล้วนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามนี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ